9 พืชผสมผสานและเกษตรผสมผสานพอเพียง เป็นการพัฒนาการผลิตพืชผสมผสานให้เพียงพอต่อการดำรงชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายการพัฒนาคือมีชนิดพืชมีปริมาณพืชให้เพียงพอต่อการใช้ประโยชน์ทั้งในระดับครัวเรือนและระดับชุมชน ให้พอทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม 9 พืชผสมผสานพอเพียง แบ่งออกเป็น 9 กลุ่มดังนี้ กลุ่มพืชรายได้ ปลูกเพื่อให้พอขาย ปลูกหลายๆชนิดเพื่อให้เป็นภูมิคุ้มกันความเสี่ยงด้านการตลาด โดยนำความรู้มาทำการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชเดิม และพัฒนาพืชใหม่ที่เป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่นให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น กลุ่มพืชอาหาร ปลูกเพื่อให้พอกิน เหลือเผื่อแผ่เพื่อนบ้าน เน้นการเพิ่มปริมาณพืชอาหารที่เป็นพืชเครื่องแกง พืชผัก ผลไม้ โดยปลูกพืชชนิดต่างๆในรูปแบบที่เหมาะสมกับภูมิสังคมแต่ละพื้นที่ เช่น ปลูกบริเวณบ้านหรือปลูกในภาชนะต่างๆ กลุ่มพืชอาหารสัตว์ ปลูกเพื่อไว้เป็นเสบียงคลังอาหารสัตว์ประจำบ้าน โดยปลูกพืชอาหารสัตว์ชนิดต่างๆที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ เช่น หญ้าหวายข้อ หญ้ามัน หญ้าแพงโกล่า หญ้าก้านแดง หญ้าขน หญ้าเนเปีย หรืออ้อยอาหารสัตว์ รวมทั้งการนำพืชอาหารสัตว์มาทำหญ้าหมัก หรือเก็บสำรองไว้ใช้ในฤดูที่ขาดแคลน กลุ่มพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ปลูกไว้เป็นตู้ยาสามัญประจำบ้าน ใช้บำบัดโรคพื้นฐาน ใช้รักษาโรคประจำตัว และรักษาโรคติดต่อ โดยวิธีการรวบรวมชนิดพืชสมุนไพรที่สำคัญ ปลูกและขยายพันธุ์ให้เพียงพอ เพื่อการใช้ประโยชน์ทางยา หรือเป็นพืชอาหารที่กินเป็นยา กลุ่มพืชสมุนไพรป้องกันกำจัดศัตรูพืช ปลูกไว้เพื่อทดแทนการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช โดยวิธีการปลูกพืชที่นำมาใช้ประโยชน์ในการทำสารสกัดเพื่อป้องกันกำจัดศัตรูพืช เช่น สะเดา ข่า ตะไคร้หอม หรือการผลิตน้ำส้มควันไม้เป็นต้น กลุ่มพืชอนุรักษ์ดินและน้ำ ปลูกเพื่อบำรุงดิน ปลูกเพื่อรักษาน้ำ เช่น ปลูกปอเทืองในนาข้าวเพื่อบำรุงดิน และเพื่อการท่องเที่ยว ปลูกแฝกในพื้นที่ลาดชัน เพื่อป้องกันดินพังทลาย กลุ่มพืชอนุรักษ์พันธุกรรมท้องถิ่น ปลูกเพื่อสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นพืชที่สืบสานเรื่องราวของชุมชนไว้ให้ลูกหลานได้สืบทอดได้หวงแหน โดยทำการสำรวจรวบรวมเพาะขยายพันธุ์พืชพื้นเมืองพื้นถิ่น เพาะขยายพันธุ์พืชที่กำลังจะสูญหาย และจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ชุมชนได้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ กลุ่มพืชใช้สอย ปลูกไว้เพื่อประโยชน์ เช่น ทำค้าง สร้างบ้าน โดยการปลูกไม้ใช้สอยที่เหมาะสมกับพื้นที่ เช่น ตะเคียน มะฮอกกานี กระถินเทพา ยางนา เป็นต้น ปลูกพืชพลังงานหรือเชื้อเพลิง ปลูกไว้เพื่อพึ่งตนเองด้านพลังงานและเชื้อเพลิง เช่น แคนาสน และยางพาราเป็นต้น หลักการของการพัฒนา9พืชผสมผสานและเกษตรผสมผสานพอเพียง จะใช้วิธีการสร้างจิตสำนึกตามพระราชดำริการปลูกป่าในใจคน โดยทำการสำรวจพืชของครัวเรือนและชุมชน ทั้งชนิด ปริมาณ สภาพพื้นที่ปลูก และปริมาณผลผลิต จากนั้นก็วิเคราะห์ความพอเพียงของพืชต่อความต้องการใช้ประโยชน์ว่ามีความพอเพียงต่อความต้องการหรือไม่ จากนั้นก็วางแผนการพัฒนาการปลูกพืชแบบผสมผสาน หรือเพิ่มชนิดพืชเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการ ในรูปแบบที่เหมาะสมกับสภาพครัวเรือนและชุมชน จัดหาพันธุ์พืชเพาะขยายพันธุ์พืชในท้องถิ่นทำการพัฒนาแปลงปลูกพืชผสมผสาน หรือปลูกพืชต่างระดับที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ นำความรู้นวัตกรรมมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและสร้างมูลค่า จัดกิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชชุมชน หรือการรื้อฟื้นวัฒนธรรมเกี่ยวกับพืช การพัฒนา9พืชผสมผสานพอเพียงควรหาวิธีการที่จะทำให้เกิดรายได้ สร้างคุณค่าในการเอื้อประโยชน์ต่อการผลิตและทางสังคม ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้พลังชุมชนเข้ามาเป็นแรงจูงใจ หรือเป็นการปลูกป่าในใจคน พร้อมกับมีการอำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกรทั้งในด้านการผลิต การจัดหาพันธุ์พืช การสร้างมูลค่าเพิ่มและการตลาด